สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 23 ถึง 29 มกราคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการที่ มุ่งไปข้างหน้านะคะ การทิ้งเรื่องราวบางอย่างไว้ข้างหลัง การทิ้งอดีตนะคะ หรือว่าความรู้สึก ที่ ทำให้เป็นพิษนะคะ ทำให้ไม่สบายใจ ก็ทิ้งมันไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไป เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้บางรายก็อยากจะหลีกจากปัญหา อยากหาเวลาสันโดษนะคะ หรือหาเวลาปลีกวิเวกเพื่อตัดสินใจ เพื่อการคิดวิเคราะห์อะไรบางอย่างนะคะ บางรายเกี่ยวกับการรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องช่วยกันหรือว่าช่วยกันสะสางจัดแจง เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับการถนอมน้ำใจนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆใช้วาทศิลป์นะคะ ในการติดต่อสื่อสาร ใครที่มีผู้ใหญ่นะคะ คอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ ก็อาจจะมีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือ ก็จะทำให้การงานของคุณราบรื่น หรือว่ามีคนช่วยเหลือสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายที่ มีปัญหามานานนะคะ ช่วงนี้อาจจะปล่อยเวลารอเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องของการลงทุนลงแรงก็ต้องใช้เวลานะคะ กว่าจะได้ผลกำไรหรือออกดอกออกผล ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ ความเจ็บป่วยกระทันหันต่างๆ ต้องดูให้ดีอย่าประมาทนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะทางน้ำนะคะ ก็ต้องมีการป้องกันตัวเองดูแลตัวเองให้ดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของอดีตนะคะ ที่ยังไม่ลืม หรือว่ามีการที่รักตัวเองอยากอยู่กับตัวเองนะคะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรัก ส่วนท่านที่มีคู่ครองแล้วนะคะ หรือว่ามีคนรักแล้ว ความสัมพันธ์ราบรื่นนะคะ ไม่หวือหวามากนัก บางคู่ก็มีเกณฑ์เดินทางไกลร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ